คดีนี้ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลที่แม่นยำเรื่องนี้ วิงเชี่ยวชาญ วิงเธอช่วยเหลือสารวัตรเซินนะ
มีข่าวกรองเมื่อไหร่ฉันจะรายงานสารวัตรเซินทันทีค่ะ
งั้นฝากด้วยนะคุณเพื่อนร่วมงาน
ฉันจะรอข่าวดี
คดีแหกคุกครั้งนี้ประเด็นคือเวลาจำกัดต้องหาตัวสือเศร้าโปต้องรู้สาเหตุที่เขาแหกคุกติดคุกมา20 กว่าปีก็อยู่เงียบมาตลอดอีก1 เดือนก็พ้นโทษทำไมต้องเสี่ยงแหกคุกแปลว่าในเดือนนี้เขามีเรื่องสำคัญต้องทำ
สือเซาโปมีคติว่ามีแค้นต้องชำระตอนนั้นมีคนเวียดนามหักหลังเขาคนนั้นหนีไป5 ปีเขาตามหาคนคนนั้น5 ปีเต็มแล้วซ้อมเขาเจียนตายถ้าเขารู้ว่าศัตรูย้ายถิ่นฐานเดือนนี้หรือไปจากฮ่องกงถ้าไม่แหกคุก ก็จะหาคนคนนั้นไม่เจออีก
สือเซาโป
ปีนขึ้นไปแล้วคลาดกันแล้วล่ะ
คุณกงใจทุกคนออกตามหาเรียกอียูมาช่วย
รับทราบ
แล้วไปข้างหลัง
เหลืออีก5 วันก่อนสือเซาโปจะพ้นโทษ ซึ่งแปลว่าเขาจะลงมือเร็วๆนี้
สารวัตรนิกเราจะติดตามต่อไปได้ข่าวแล้วจะรีบแจ้งพวกคุณ
สำหรับตอนนี้เวลาปล้นมีจำกัดรวบรวมข้อมูลได้เยอะที่สุดพวกเราสืบสวนไปตามทิศทางนี้
รับทราบ
突然撞破，從前那套路被我解鎖。